สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมนะครับ รถน่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้ Nissan Frontier นะครับ รถปี สองพันสาม เครื่อง สามพัน นะครับ เกียร์ธรรมดา ลองชมดูก่อนนะครับ ว่าสวยถูกใจหรือเปล่า ตัวนี้ให้ผ่อนได้นะครับ ราคาเต็มคือ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครจะผ่อนก็วางดาว สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนชิวๆก็เดือนละ สามพัน สี่พัน ประมาณนี้นะครับ ก็ลองโทรเจรจาสอบถามกับเขาดูนะครับ ก็สวยครับ คันนี้ถือว่างามมากๆเลยนะครับ สีอาจจะมาจัดจ้านหน่อยนะครับ แต่สภาพสวยครับ เล็งแล้วที่เหลือชอบจริงต้องไปดูตัวจริงครับ นี่นะครับ กระบะไม่มีผุนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลย มีหลังคามาให้ครับ เดินทางสะดวกขนของง่ายครับ กว้างขวางนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจก็ไปทดลองขับเจรจาตรวจสอบเอกสารกันดูนะครับ นี่เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์ครับ เรียกว่าสวยมากๆ ลองชมดูถ้าถูกใจนะครับ ให้เน้นโทรเจรจาไปเลยนะครับ สภาพสวยครับ ตัวนี้อึดทนถึกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น Nissan Frontier ถ้าใครอยู่สายกระบะ รับรองถูกใจแน่นอนนะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์ ลองชมดูเลย นี่นะครับ มีริ้วรอยบ้างก็รถเอาไปใช้งานนะครับ คัสซีเดิม ไม่มีชนหนักหน้าหลังก็ถือว่าแจ่มแล้วครับ ได้ทรงนี้ไปงามๆเลยครับ เอาไปใช้งาน เอาไปค้าขายเดินทางใช้ในครอบครัวนะครับ ผมว่าผ่อนชิวๆมันก็คุ้มนะครับ ผ่อนวันละร้อยกว่าบาทอะไรแบบนี้นะครับ เอาไปทุกของค้าขายวันเดียวก็คุ้มแล้วครับ นี่ครับ ลองชมดูนะครับ เอาไปต่อยอดนะครับ อย่าไปคิดภาพรวมผ่อนทิ้ง โอ้ย หลายแสน เปล่าประโยชน์ครับ เหนื่อยเปล่าด้วย ลองชมดูแล้วกันครับว่าเอาไปใช้งานแล้วเกิดประโยชน์ ก็จัดได้เลยนะครับ สำหรับใครเครดิตดีก็ได้เปรียบครับ นี่นะครับ สวยๆครับ เอาเอามาฝากนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวตอนบ่ายๆก็จะเป็นรถเก๋งบ้างแล้วครับ ช่วงเช้านี่จัดช่วงของรถอเนกประสงค์ให้ชมไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าชอบให้เน้นโทรเจรจานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามนะครับ เน้นดูแล้วก็ไปทดลองขับนะครับ ถ้าเราชอบจริง อันนี้เป็นรถเต็นท์นะครับ ชัดเจน ถ้าใครชอบรีบโทรเจรจาสอบถามกันนะครับ ดูแล้วมันคุ้มดีครับ ผ่อนแบบเบาๆ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามและกดรับชมครับ